ไว้เจอกันใหม่นะ
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้นะ มาก่อนก่อนก่อน
เออเออต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ทำไมเราใส่ชุดอย่างนี้ล่ะไม่เป็นนักศึกษาเหรอไปเรียนฮอกวอตส์
ใช่ครับผมเป็นนักศึกษาใช่
อ๋อเป็นฮอกวอตส์ อย่าลืมของฝากนะ
ได้เลย
อย่าไปหลงของนอกไม่ได้นะอย่าไปหลงแหม่มตาน้ำข้าวนะคะก็ลืมสาวบ้านนาคนเดิมไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องร้องไห้
ไปไปไปแค่นี้แหละดูแลตัวเองดีๆโอเค อะไรทำอะไร
เปล่า
เมื่อกี้ทำอะไรดีใจเหรอ
ไม่ดีใจจะได้ไปเที่ยวไง
ทุกคนส่งเด็กดื้อไป อเมริกานะคะนี่เขาจะไปต่างประเทศนะคะ สุวรรณภูมิสุวรรณใจนะจ๊ะ ส่งแค่นี้พอนะ บ๊ายบาย อย่าคิดถึงนะ อย่าคิดถึงฉันนะ อย่าคิดถึงฉันไหม
คิดถึง มันจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ร้องไห้เลยดีใจ อีบ้าไปแล้วนะ ต้องร้องไห้ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองดีๆนะคะโอเคนะไป ไปเลยลากกระเป๋าไปเลย
โดนไล่แล้ว
ดูแลตัวเองดีๆเนาะ
ทุกคนครับคือแบบผมอ่ะเพิ่งเคยรู้ว่าที่แบบในเนี้ยมันมีแบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ด้วยแบบสามารถโทรหาแม่ได้ นี่ทุกคน
Good evening, everyone.
ฮัลโหลแม่
Welcome aboard Japan Airlines flight.
นี่